สวัสดีครับผมนายจักรชัยชุ่มจิตนะครับดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองส่งเสริมและเผยแพร่กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ สำหรับภาคีเครือข่ายในเรื่องของการจัดการขยะพลาสติกเนี่ยจริงๆมีหลายภาคส่วนมากนะครับสำหรับภาครัฐในส่วนของตลาดนะครับเราได้มีการร่วมมือกันระหว่างเรากับกทมนะครับในการ ที่จะไปติดตั้งถังเติมบุญเพื่อที่จะคัดแยกพลาสติกออกจากขยะทั่วไปซะก่อนนะครับเพื่อจะนำพลาสติกไปรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่นะครับซึ่งเราก็คาดหวังว่ามันจะสามารถลดปริมาณพลาสติกในหลุมฝังกลบได้ต่อไปในอนาคตครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภพิพัฒน์บรรณารังผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร เราตระหนักถึงเรื่องการคัดแยกขยะนะฮะขยะพลาสติกยืดพลาสติกแข็ง ตลาดบริการนิเวศเราเนี่ยส่งเสริมนะฮะมีผู้จัดการตลาดเนี่ยช่วยกันไปทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าประชาชน ทราบไหมฮะปีที่แล้วเราแยกได้ 1,900 กิโล 1.9 ตันนะฮะแล้วเราก็จะนำผลตรงเนี้ยไปขยายต่อทุกตลาด ทำให้ได้ทำให้ดีนะฮะ ทำให้เป็นตัวอย่าง
สวัสดีครับ ผมกฤษพลสุดสว่างนะครับ เป็นผู้แทนจากหน่วยงานพัฒนาอย่างยั่งยืน SCG Chemicals ครับ ในโครงการนี้นะครับทาง SCG ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการ กำหนดจุดนะครับ drop point ต่างๆนะครับหลังจากคัดแยกขยะเสร็จแล้วเนี่ยก็นำขยะเหล่านั้นนะครับ มาที่จุด drop point เพื่อเข้าสู่กระบวนการในการรีไซเคิลต่อไปได้ครับ
สวัสดีครับชนำนะครับจาก Recycle Day Recycle Day นี่เป็นบริษัทที่ส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับ เพราะเรามีเป้าหมายในการที่ว่าเราอยากเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ เราอยากสร้างการมีส่วนร่วมของคนนะครับ ให้ทุกคนมาช่วยกัน กิจกรรมที่เราทำก็คือเราอำนวยความสะดวกในเรื่องของการ เอารถเข้าไปรับ หรือว่าทำจุดคัดแยกนะครับ ของที่ส่งที่ให้ Recycle Day เนี่ยมั่นใจได้ว่าไม่เป็น landfill แน่การจัดการเนี่ยต้องบอกว่าถูกต้องเหมาะสมแน่นอนนะครับ